เจ้าของบ้านหลังนี้จักเพิ่นไปทางใดพี่น้องเอ้ย บ้านเจ๊เจี๊ยบ พอดีว่า มาแต่บ้านคึมแล้วก็ มาแวะร้านป้าบัวพี่น้อง สบายดีสบายดีเบิดสุขุสุขพี่น้องจ๋าสบายดี ตอนแลงๆเนาะ หายหน้าหายตาเบิดมื้อพี่น้องเอ้ย เป็นไข้ ของกับลูกได้เช้านี่ไปซักยาสองเข็มพี่น้อง เจ็บคอ ฝนก็ตกริน ปล่อยๆพี่น้องมื้อนี้นะ แบบมันบ่แห้งดอกแต่ว่ามืดมันกวมทีบเลย มันก็ตกมาเป็นระยะระยะนะพี่น้อง พากันมาแวะร้านป้าบัวทุกคน ปากแบบว่า ซักยาแล้วมันซาแล้วมันอยาก อิหยังร้อนๆนั่นนะ
เออเออเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ็ด
มากินแล้วบ่
ฮอด
แม่น
อันนั้น
อยากซดร้อนๆคือแบบว่าคือสิไคแน่พี่น้อง
เจสซี่บ่ บ่แม่น
เออ
นี่เจ้าของร้าน ร้านป้าบัวทุกคน
สบายดีพี่น้อง
อยู่สองแม่ลูกว่าซั่น
อยู่สองแม่ลูกก็แก๊กก็แก๊กทำแล้วว่ากำลังว่าสิหนึ่งเข่าวพอดีน้องมากะ เฮ็ดให้กินต่อ
<laughs> พอดีมาแต่เอาเครื่องแล้วก็เลยมาแวะเบิ่งพี่น้อง
อ่ะ จ้ะ
บ่ได้มาแต่สิใดเลย
เฮิงเลยเด้เนาะ
แม่น
บ่เห็นกันเนาะเห็นแต่ในคลิปป้าบัวก็แอบซ่องคลิปอยู่เรื่อยๆอยู่ดอก
อืม เป็นอะไรทางนี้
เฮ้ยอย่าเลย
เข้าไปติดตามเข้าไปรับชมคลิปให้เพิ่นแหน่พี่น้อง
โดยฝากด้วยเด้อ เอฟ ซี บ่าวแป๊บก็ได้ฝากเข้ามาเบิ่งมาชม ช่องแม่น้องบอยนะเด้อจ้าเด้อ
แม่น
แล้วไปหาเห็ดปวกกับมานนะเออ
บ่ว่าไผพี่น้อง
ฝากเข้ามาให้กำลังใจป้าบัวหน่อยเด้อพี่น้องจ๋า
แม่น เข้ามารับชมคลิปให้เพิ่นแหน่
ป้าบัวก็บ่มีหยังเฮ็ดอยู่นั่นนี่แหละ
เพิ่นก็อยู่ก๊อกๆแก๊กๆอยู่ตามเรือนแหละพี่น้อง ขายของเนาะ
คันคันบ่เฮ็ดนั่นนี่แห้งก็บ่เป็นตาอยู่ได้แป๊บเอ้ย
แม่นนั่นแหละ
อ่ะ
บ้านเราก็ส่ำนี้แหละ
บ้านเฮาก็
ได้จึ้งอยู่กับบ้านเจ้าของก็ถือว่าโอเคแล้ว
พอได้อยู่นำลูกนำเต้า
แม่น นี่แหละทุกคนเครื่อง อันนี้เป็นของเขาเจ้า อันนี้เป็นของอีแม่ ยาสองขวด เพิ่นสั่งยา
มันโทร ให้ไปเอาแต่เมื่อวานนี่พี่น้อง ลูกชายเพิ่นจะไข่ว่าแบบไข่แต่เมื่อวาน
บ่สำบายโอ้ย
สองเทื่อแล้วพอจะมา
อากาศเปลี่ยน
บ่สำบายแห้งๆเฮ็ดแต่เวียกแห้งแล้ว
อืมแม่นอยู่
ร่างกายเฮาอ่อนแอ
อยู่พู้นก็ เฮ็ดเวียกแล้วก็ขายเฮ็ดเวียกแล้วก็ขาย
กับอากาศมันเย็นเนาะอากาศมันเปลี่ยนเพิ่นนะคันอากาศแน่เย็นแน่หน่อยนึงแล้วมันเป็นแล้ว
แม่น นั่งรอจักหน่อยพี่น้อง
ยังรอแป๊บนึงป้าบัวโป่งหม้อเลย
มาแล้วพี่น้อง
มาแล้ว รอบค่ำได้ขี้โผเด้อ
ฮ้อนๆทุกคน
สดฮ้อน
มามาผู้ใดอยาก นี่ ร้านป้าบัวพี่น้อง บอกเลยว่าแซ่บแน่นอน
จักว่าเค็มบ่จักแล้วถอดหม้อเลยได้
อืม
อย่าเพิ่งเติมน้ำปลาเด้อ
นี่ของบ่แป๊บเอาเส้นเผอ
เพิ่นถอดก้นเลย
สาวรัตน์นางเอาเส้นหน่อย
แต่พออยู่ได้น้ำเพอนี่แหละ
อืม
ขนมนมเนยมันสิได้อีหยังเด้
ซ่อนอยู่ไหนเนาะ
นั่นแหละ
เบิดแล้ว
เอามาประดับห้านซื้อๆ
บ่วงเบิดแล้ว
ฮะ
บ่วงเบิดแล้ว
แน่ ห่วงน้อยเพิ่น
มาเด้อทุกคน มากินนำกัน สดฮ้อนๆมันจักบาทหรือสิมันแพง
สดเบิ้งโล่งว่าโล่งว่า
แต่ว่าเผอร้านเรานี่แบบบ่ต้องปรุงเลย พอดีอยู่หม้อมาแล้วพี่น้อง
เจ๊มึงนั่นมันก็ แล้วมันแกะอันนั้น ขอดกระดอกกระเดี่ยเลย
ว้าว กินสามคำ
พอดี
เติมส้มเติมน้ำ
ตื่มแต่น้ำส้มกับอัน
เจ๊เจี๊ยบมากว่า ไปอยู่กับอำมาลาได้แหละมาเค็ดเข้มเพิ่นว่าเออ หน่อยป้า
เพิ่นก็ตื่นนอนมาก็ขายของพี่น้องอยู่ตามนี้แหละ
นะ อยู่ก็ก็แก๊กๆกันนั่นนี่แล้ว คันลุงพรอยู่บ่ได้ไปใช้น้ำป้าบ่ได้จากอยู่เฮือนไหน
อืม
ป้าจะจะทิมห้านไปโลดได้
บ่มีหมู่ปาด
เออ ทีมงานเสียงบ่อยแล้ว
ลูกชายก็ไปเลาะปั่นข้าว
เลาะบ้านเขา
พ่อก็ไปตัดข้าว
บ่ได้มีผู้ว่างเลย
บ่มีผู้อยู่บ่มีผู้ว่างเลย
ช่วงนี้มีงานกับขั้วไว้ก่อนแล้วพี่น้องเอ้ย
นี่
บัดเบิดฤดูเกี่ยวข้าวก็คือบ่ได้มีงานหยังใดๆบ้านเฮานะ
คันไปตัดข้าวมันก็พอได้ใช้อยู่เดะพี่น้อง
แม่นมื้อละห้าร้อยลุงพรเราก็ได้
ใช้กูอยู่ซื่อๆแม่น
เอามาไว้ซื้อน้ำมันตัดข้าวเจ้าของ
แม่น
<laughs> แล้วว่าลุงพรว่าเออแม่นความเจ้าอยู่ดอกว่าอยู่ซื่อๆไปโลด
แต่ก็บ่แล้วก็จ้างหมู่มาตัดของตัวเองเนาะ
แม่น
แม่น
บัดตัวเองเฮ็ด
พอได้จ้าง อั่น คนมาช่วยเนาะ
บัดตัวเองเฮ็ดก็หาหมู่มาซอยนำ แลกแฮงไว้หั้นนะ
อืม
อืมประมาณว่า
ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าเวียกแหน่เนาะ
หน้าเวียกก็มีคนจ้างก็มีงานให้เฮ็ด
แม่น
เบิดฤดูนี่ก็แล้วแหละสิมีหยังบัดนี้หน้าแล้งมานะ
ใครก็อยากพาวอยากแล้วเด้อพายุเข้าดูก็ดอก
จักว่าอันอิหยังเนาะบัดตอนว่าอันนั้นก็กระตกอีหลีอีหลอได้ผลปีนี้สมว่าอีหลี
แม่นนั่น
ปัดตอนดำผัดบ่มาบ่
อ่าตอนนั้นช่วงอันอันข้าวกำลังขึ้นแล้วเราอยากอัดน้ำใส่หั่นเด้
อืม
เออผัดบ่มีผลจังว่าผู้หญ้าก็หญ้าน่ะ
แม่นนั่นแหละ
อ่า
นี่แหละพี่น้อง อาชีพของชาวนาน่ะบ่แม่นว่าง่ายเดะ
เนาะแต่ละปีเนาะ
แม่น
แต่ละปีบ่ได้ดังใจ
ส่วนหลายมีแต่ขาดน้ำเนาะ
ลุงพรเราก็ปีหน้าเด้อสิเอาใหม่ซั่นแหละ
อืม
ปีหน้าเลยเลยลุงพรน่ะบ่ได้ดังใจจักปี
แซ่บทุกคน
แซ่บ <laughs>
มีแห้งคออยู่
แม่น้องบอยก็อยู่แบบนี้แหละพี่น้องแต่ละมื้อคันบ่ได้ไปไสบ่ได้ไปเลาะไส
อืม
หากไปบ่ได้เดี๋ยวนี้อยากไปนั่นได้ก็ไปบ่ได้แล้ว
บ่มีผู้
ช่วง
เออ
เขาเรือน
ยากช่วงเวียกอืม
น้องบิ๊กอยู่ผู้เดียวเด้ ลูกชายหลาอยู่ผู้เดียวก็คือบ่บาแล้ว
บ่ได้เข้าโรงเรียนบ่ปีนี้
ให้ออกบ่เลยได้
เออ
ออกบ่ซอยน้องเลย ที่เขาก็ยังบ่มีเงินส่งเขา
เพิ่นก็เฮ็ดงานช่วยแม่ อยู่ร้าน
<laughs> พอได้จัดผักจัดหญ้าแล้วนี่แหละ
อืม
เก็บถ้วยเก็บจานให้แม่ ซอยโยกกันตั้งแต่มา พร้อมกันแน่
ส่ำลูกผู้หญิงเลยล่ะ <laughs> ได้ทั้งหญิงได้ทั้งชาย
แม่ เออยอมรับ ยอมรับว่าเขาเฮ็ดเวียกผู้หญิงได้ เอ้าก็เฮาบ่มีผู้หญิงแล้วเขาก็บ่มีผู้นิ่งใส่เด้เนาะแบบ
แม่น
แม่น
อืม คันมันมีผู้หญิงเบิ่งเขาสิเฮ็ด อันนี้มีแต่ผู้ชายล้างถ้วยแม่ก็ก็แป๊บเลย <laughs> อ่า
พากันเฮ็ดเป็นนะ เขาเจ้าเป็นเวียก
ป้าบัวบ่แม่นเว้าไดแต่เวียกผู้หญิงน่ะให้ลูกเฮ็ดเบิดเดี๋ยวนี้น่ะเขาใหญ่เขาเฮ็ดได้แล้วเด้
อืม
กวาดเฮือนถูเฮือนก็ต้องบิ๊ก
แบ่งเบาแรงไปอีกเนาะ
อ่ะ เบาแฮงยอมรับว่าเบาแฮงนำเขาอยู่ ฝนน่ะก็ปล่อยๆไปปล่อยทางวันมื้อนี้น่ะจักอีหยัง
แม่น
<laughs> สิแนวใดก็บ่แนวเออ
ใครแต่มันบ่แห้งเนาะ
ก็ยังว่า สิว่ากันขึ้นมัดข้าวด้วยทวันพี่น้องเจ้าของมันตื่นมาไปขายก็เลยบ่ได้ขึ้น
แหน่
เอาผัดไปเฮือนดีเขาซะมี
ก็เลยหยุด
แต่ได้ต้นแล้วใกล้สิแล้วหรือยังตะวันน่ะ
แต่ผู้เสียอยู่บ้านนะ เหลือแต่คนเนาะ แล้วบ่จักมื้อนี้นะ
ตัดเด้เนาะหลายเนาะ
อืมแม่น
ฝนเพิ่นมาเฮ็ดให้เราใจเสียอยู่แนวนี้โอ๊ยบ่ว่าไผเดะ
ไปตัดนำเพิ่นอยู่แล้วว่าสิไปมัดให้บัด เจ้าของบ่สำบายก็เลยหยุดพี่น้อง มื้อนี้ก็พากันขนเมื่อวานนี้ก็พากันขน
ตนเราอยู่ป้าบ่มีเด็กๆมัดข้าวบ่ทักมาหาป้าวานนี้
อืม อืม
โอ้ยว่าน้องบอยก็ไปแต่ตีห้าพู้น
เพิ่นได้เด็กน้อยแถวบ้านมามัดช่อยบ่เมื่อวาน
พ่อก็ ว่างแน่ก็แต่ป้าบัวนี่แหละว่าเอาบ่เพิ่นก็ว่าอากๆ
มีแต่ผู้ว่างอยู่ในเรือนนี่บ่
<laughs> อ๋อจักหน่อยก็แล้วดอก
อืม
เบิดไปเบิดไปอยู่ดอก
แบนเอิดเติดแล้ว
โล่งแล้วเนาะ
แม่น
ยังทงบ้านเฮาแล้วยังมาแน่
ของเขายามมาล่านะหลายกว่าหมู่นะแล้วก่อนหมู่
เราจ้างเกี่ยวบ่หรือจ้างได้
พากันตัดเอาเองแล้วหุ่มกันแม่น
จ้างตัด ลุ่มกันนี่แหละเนาะอืม ไปสุกก่อนกะ
ยามตัดบ่ค่อยยากเนาะ
บ่คือยามดำเนาะมันบ่ยาก
อืม ตัดมันง่ายมันไวอยู่
แม่ บ้านเฮามันก็ได้หลาย <laughs> หาเคยดำมาจากดำเนาะ
อืม
แถวบ้านนี่แล้วบ่มีผู้ดำแล้ว
แม่นอยู่เขตบ้านเจ้านี่ก็บ่มีแล้วเนาะแม่น
บ่มีผู้ดำเลยนะ เออ หาข้าว
มีแต่ว่านอย่างเดียวนะพี่น้องบ้านเรา
หาข้าวนะเบิ่งแหน่ผู้งามก็ได้
แม่น
แม่น
เออ
ของซุมเราน่ะบ่อยากงามปานใดปีนี้ว่า
คุมื้อนี้เขาเจ้าใช้ความทันสมัยแล้ว
ข้าวเออ แม่น
ยามเกี่ยวก็คือตัดเอาเลย ใช้รถจั่งซี้
ห้าหกปีแล้วเดะซุมเราก็หว่าน
ว่านแล้วก็ฮอดหักเขาเจ้าคั่วมันได้
คั่วใส่
ฉีดยา
ปุ๋ยใส่ฝุ่นหลายหลาย
เออ ใช้อันก้อนสิว่านเขาเจ้าก็ใช้ฝุ่นคอกหลายๆนั่นนี่หั้นเด้ซื้อผู้ซื้อก็ได้
อืม ฉีดยาคุมหญ้าเนาะ
อ่าฉีดยาคุมหญ้าแล้วก็ฉีดหยังชีวพอกวภาพใส่ เอออาหารเสริมหั้นนะเขาเจ้าฉีดขนาดได้พวกงามๆอยู่แถวแคมทาง
อืม คุมื้อนี้ ว่าแต่ไผอั่นคั่วได้ข้าวหว่านก็งามงามกว่าข้าวข้าวดำ
ข้าวหว่านนำ
ได้หลายกว่าข้าวดำเนาะเป็นโง่นอยู่เบิ่งในเขาเจ้านะ
มักฝุ่นเนาะ ของเขาเจ้าในแคมทางในป่าในเขาเอ้ยตำ ได้เดียวได้ร้อยปลาย
มันเนาะ
มันหนา
กว่าฮอดอั่นข้าวดำเราอะ
มันหนา
ขนาดเฮ็ดน้อยกว่าปีกายเดะ ปีกายน่ะบ่อยากฮอดฮอดร้อยซ้ำ
เอาของป้าได้ปีปีแล้วนี่นะ อันดำแต่เก่านะร้อยสิบร้อยเช้าถือว่าได้เลยได้
อืม
ปีปีแล้วนี่ได้ร้อยแปดสิบ
ป๊า
ว่านนะ
แม่นนั่นแหละ
บัดปีนี้นะได้ห้าสิบสอบก็สาธุ <laughs> บ่มีข้าวมีแต่หญ้าพี่น้องเอ้ยนะแม่น้องบอยปีนี้ <laughs>
ปีหน้าแก้ใหม่
ปีหน้าแก้ใหม่
เบิดฤดูเลยเด้พี่น้อง
แก้ยังบ่ได้แล้วเนาะ
อืม
ว่านหลาเพี้ยเขาบาดนี้เขากำลังกินปุ๋ยเห็นเด้
อือ คือกันของซุมเราในนานะ
อ่า เพี้ยเขาบัดนี้
น่ะของไผก็เป็นของซุเราก็เป็นเดะ
อ่ะ แดงจึ้งครึ่ง
มันเป็นแดงเป็นอันนั้นเออ
ข้าวดำก็เป็นเนาะ
อันเป็นหัดเขาตัวมันแก่แล้วมันเขาตอนมันแก่แล้วมันก็ไข่เห็นเด้มันฟื้น
แม่น
ห้องป้าเนี่ยมันมันเข่าตอนเข่ากำลังอ่อนๆขึ้นนั่นเด้ห้องว่านละล่ะ
แบบหมากมันออกมาแล้วมันเป็นจุดดำๆดำๆเป็นด่างเลย
ด่าง คิดนะ
อืมขี้ร้ายคือกันของซุเราคือกัน
ปีนี้นะ ละ
เป็นคือข้าวมัดก้านะเนาะ
อ่ะ
อืม
บ่ไหวเนาะ น้องบอยไปปั้นข้าวกันยังวะหำเอ้ยพูดของเจ้าน่ะอย่าขายได้ลูกเอามาไว้เล่า <laughs> ย่านข้าวบ่พอกินอุ้ยอีแม่นะว่าอะไรก็ได้เพิ่นน่ะ <laughs> หากินก็บ่เปลืองเออบ่หลายคน
ใครอยู่ดอกบ่หลายคน
ส่วนหลายเขากินข้าวเจ้า
กินจับๆแซ่บๆไปก็แล้ว
อืม
ข้าวนั้นนึ่งไว้ก็เพื่อ อั่น หมูเพื่อหมานี่
อืมหมาเจ้าน่ะมาเบิ่งตัวมันตายแล้วเนาะแต่เสียดาย
ป๊าดโตแพงส่ำลูก ความแพงน่ะ
อืม
จักสิเฮ็ดจั่งใด
แต่ก้าวมาแล้วมันสิย่างอุ้ยอี
อืม เอาซั้นป้าสิ มื้อมันตายพันมื้อรหัสพินมาเนาะ รอรหัสพินใจจดใจจ่อ โอ๊ย รอแล้วรออีก บัดมันมาผัดปั๊บโมโม่ตายหั้นเดะ
มันเป็นหยังตายก็
ทั้งทั้งดีใจทั้งเสียใจ
บ่ได้มีความดีใจเลยแป๊บ ความดีใจบ่มีจักเม็ดเลย เออ
เบิดกำลังใจเลย
เออ ซื่อๆอยู่เขาโทรมาบอกเด้
อืม
เอื้อยโทรมาบอกว่า มาเลยเด้อรหัสโตน่ะแม่นบ่นี่เราก็ยื่นซองให้เบิ่งเนาะ
อืม
เออ แม่นๆ แม่นๆ ก็ท่านี้แหละแม่น <laughs> ก็บ่ได้แบบ โอ๊ย แทนที่แบบว่าเรา ความเรารอเนาะ พอมันมาเราก็ตื่นเต้นดีใจแหละเนาะ เรา เรารอเฮ้ย
อืม
โอ๊ย บ่ บ่เป็นท่าเลยยังว่า โมโม่ไปพร้อมกับข่าวดี
ผู้มื้อนี่ก็เข้าไปเบิ่งคลิปให้เพิ่นได้เด้อพี่น้อง
ฝากแหน่เด้อ เอฟ ซี บ่าวแป๊บก็ได้ ฝากเข้ามาเยี่ยมมาชมช่องแม่น้องบอยแหน่เด้อพี่น้องเด้อ
บ่ว่าของไผผู้มื้อนี่พากันแล่นละฮ้อละหอบอยู่
เอาคนซุมื้อนี่บ่ว่าบ้านนอกบ่ว่าในเมือง ชีวิตน่ะขับเคลื่อนโดยเงินทั้งนั้น
อืม
แม่น
คันเราบ่ทำมาหากินไปบ่รอดพี่น้องเอ้ย อีหลี
บ้านเรามันแบบ
อือ
คันบ่มีอ่าธุรกิจเฮ็ดอะไรมันก็ไปบ่รอดเนาะ
แม่
อยู่ในเมืองยังว่าปานนั้นหลายเนาะ เปิดร้านขาย
แม่
บ้านนอกซุมร้านขายก็พอปานนั้น
โอ๊ย ถูไถอยู่แนวนี้แหละคือป้านี่แหละ
อืม
ดึงหน้าวิดหลัง ดึงหลังวิดหน้าหักเฮ็ด
แม่น
บ่เฮ็ดแรง
แต่ก็พอได้ขายบ่
อา
อืม
ก็อยู่ได้นำนี่แหละนี่เผลอแต่ละมื้อ
แม่น
มื้อละถือว่าป้าน่ะ ขอให้มันบ่หลุดมื้อละสิบถ้วยเอ้า
แม่นแหละ
เออ มื้อละสิบถ้วย มื้อละสามร้อยพี่น้องป้าบัวขอน่ะ
อืม
ขอให้ได้น่ะ
บ้านเราก็บ่ได้เป็นบ้านใหญ่เนาะ
อา เฉพาะก๋วยเตี๋ยวอย่างเดียวเนี่ยนะ
อืม
หากบางมื้อก็กว่าหั้นอยู่ดอก ว่าพื้นว่าบ่ให้หลุดหนีหั้นนะเออ
แม่นนะ
แบบเป็นชวนเราแต่มื้อก่อนพู้น โอ้ยเราว่า หิวเราไป
โทรมาเฮ้ย หากกะ
เออส่งมาให้ไปรับส่งเลยเนาะ
เอ้ย อา เออ ลัดกัน
เจ้าสิไปส่งอยู่บ่ได้
หากช่วงนี้ย้านบ่ได้ส่งเด้อ นี่แหละนี่คือแนวนี้แหละ
บ่มีผู้ว่างไปส่งให้
บิ๊กผัดขี่รถบ่เป็น
บ่มีรถ อืม
ขี่เป็นกันเก่าแล้วรถคันเดียวน้องบอยเอาไปแล้วก็แล้วหั้นเดะ
แม่น
น้องบอยไปทำงานแล้ว
แซ่บแฮงทุกคน เบิดถ้วยเลยพี่น้อง บอกเลยว่าร้านป้าบัวสุดยอด
<laughs> ช่วงขายเล่นบ่
อืมมีเฮียงคอไป
<laughs> กินได้นะ
กินซอยนะ กินซอยนะ
อะไรพี่น้องจ้าคลิปนี้ก็สิได้ขอเก็บภาพบรรยากาศไว้ซ้ำนี้เนาะ
จ้า
อย่าลืมก็ไปกดติดตามเข้าไปเบิ่งช่องป้าบัวให้เด้อพี่น้องไปแล้ว
ช่องแม่น้องบอยจ้าสบายดีจ้า
แซ่บพี่น้อง